ชุดเล่นน้ำ ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้แซ่บเวอร์คุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆ สำหรับตอง ภัครมัย โปตรนันท์นักร้องซุปตาเจ้าของเพลงฮิตระดับตำนานมืดตึ๊ดตือ อกหักใช่ไหม จะรักให้ดีที่สุด กลัวเธอรู้ และอื่นๆ เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ลุกขึ้นมาเปิดโหมดเซ็กซี่ระดับ สิบ เต็ม สิบ ให้แฟนคลับที่ติดตามอินสตาแกรมภัครมัยต้องอุทานร้องว้าว ด้วยการปล่อยคอลเลกชันภาพถ่ายส่งตรงจากทริปพักผ่อน ริมชายหาด พร้อมแคปชั่น ทะเลเท่านั้นเอาไงดีนาบางทีก็คิดเยอะ โดยลุคนี้ของตอง ภัครมัยมาพร้อมกับชุด costume สำหรับเล่นน้ำสุดปัง ที่นอกจากสีสันจะสดใสเข้ากันดีๆกับบรรยากาศของท้องทะเลแล้วดีไซน์ ก็ยังแซ่บเวอร์ชวนให้ยากจะละสายตาไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของท่อนบนที่แหวกอกลึกเวอร์เผยผิวขาวออร่าเต็มเฟรม ขณะที่ feedback ของบรรดาแฟนคลับนอกจากจะพร้อมใจกันเข้ามากดไลค์ให้กับโหมดแซ่บของตอง ภัครมัยกันรัวๆแล้วทุกคนก็ยังพร้อมใจกันสาดสัญลักษณ์อีโมจิไฟลุกการันตีความฮอต ให้กับเจ้าตัวอีกด้วย